ครับผมสวัสดีครับคุณพี่
อะค่ะมาค่ะวันนี้มาด้วยรางวัลอะไรคะพี่อ๊อฟยกขึ้นมาค่ะ
เว้ย หนุ่มปังแห่งปี
เออ
ตอนแรกที่ได้รู้เนี่ยว่าได้รับรางวัลนี้เนี่ยแหมจอจี้กูแน่ แบบว่าปังปีนาศหรือเปล่า
ไม่
แต่ว่าได้หนุ่มปังจริงก็ขอบคุณทาง Kazz Award ด้วยนะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับออฟนะครับ ก็เป็นแบบหนึ่งกำลังใจที่ดีมากๆในการทำงานนะครับ เราก็อยู่ในวงการมาประมาณ 10 ปีแล้ว
โอ้10 ปีเนี่ย
นะครับก็นานพอสมควรก็ได้รับรางวัลอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นกำลังใจที่ดีในการที่เราจะสรรสร้างผลงานออกมาที่ดีแล้วเราก็จะตั้งใจทำงานให้มันออกมาดีๆครับ
เราคิดว่าความปังของเราคืออะไรเราถึงได้
ตลกปะ ความตลก ความปังของเราคืออะไรอ่ะ
เอาความปังอ่ะมันทุกอย่างหรือเปล่ามันปังตรงไหนมั่ง
ผมว่าองค์รวมแล้วกันผมว่าการออกงานการทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนตั้งใจทำงานครับแล้วก็อยากให้ทุกงานที่ทำออกมาดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า การได้รับรางวัลเนี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบแทนเราแล้วกันว่าเราตั้งใจในทุกๆงานมันก็มีสิ่งอะไรตอบแทนเรามาเหมือนกัน ร้องเพลงดังจังเลยลูก
ร้องโชว์เลย
เอาครับ
ร้องโชว์เลย
ไม่ไหวหรอก
เอา
น่ารักน่ารักน่ารัก ไม่ เสร็จแล้วเหรอ
ยังอ่ะแล้ววันนี้แบบปีนี้แคสเนี่ยแบบปีที่18แล้วเนี่ย
ครับ
เรามาหลายปีแล้วเหมือนกันนะ
มาหลายปีมากๆก็เริ่ม ผมจำได้ที่ผมมาครั้งแรกอ่ะน่าจะครั้งที่10ครั้งที่10ครับแล้วก็ผ่านมา8 ปีโอ้ยนานมากก็ยินดีกับ
ละ
KAZZMAGAZINE ด้วยนะครับยินดีกับงาน Kazz Award ด้วยก็ครบรอบ18 ปีของ Kazz แล้วนะครับยินดีด้วยมากๆอยู่คู่กับเราไปนานๆนะครับแล้วก็ ผมพยายามจะสรรสร้างผลงานที่ดีๆทุกๆอย่างออกมาตั้งใจทำนะครับเพื่อให้ วันหนึ่ง Kazz มองเห็นแล้วก็ให้รางวัลผมอีกสักทีนะครับ
แต่จริงๆแล้วอ่ะหนุ่มวัยใสก็ยังได้
เออเรายังได้ยังได้
จริงเหรอ หลอกดาวฉีดยาปะเนี่ย
เฮ้ยไม่
เหรอ
ได้อยู่
ก็ให้น้องๆเขาดีกว่าครับหนุ่มวัยใสตอนนี้น้องๆก็ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับก็ยินดีกับน้องๆทุกคนที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะครับก็ผมเชื่อว่ารางวัลพวกนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งอาจจะเป็นกำลังใจหนึ่งที่ทำให้น้องเนี่ยผลักดันตัวเองแล้วก็พยายามสรรสร้างงานที่ออกมาดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามต่อไปนะน้องๆ <laughs> อยู่ให้ได้นะลูก
อันนี้คือคำแนะนำจากรุ่นพี่
อะไรนะใช่ครับสู้ๆครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งไปต่างประเทศอเมริกามาเป็นไงบ้าง
ครับ ใช่ อ๋อเพิ่งไปญี่ปุ่นมาครับ
ไปงานญี่ปุ่น
ไปงานไทยเฟสมาครับก็เป็นไทยเป็นสถานทูตไทยกับสถานทูตญี่ปุ่นร่วมกันนะครับ
ไทยเฟส
จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อ support คนไทยที่อยู่ที่นู่น หรือว่าคนญี่ปุ่นที่ชื่นชอบในความเป็นไทยเงี้ยครับ ก็มีขายอาหาร มีคอนเสิร์ต มีการขายผ้าไทยต่างๆ ที่อยู่ในงานด้วยก็โหคนเยอะมากๆเลยครับตั้งทั้ง2วันเลยทั้งที่วันที่ 11 แล้วก็วันที่ 12 เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีแล้วก็เป็นครั้งแรกของออฟด้วยออฟกันเตนิวเลยที่ได้ไปร่วมงานไทยเฟสในครั้งนี้ครับ
เรามีเวลาไป hang out สนุกสนานอะไรกันบ้างไหมนอกจาก
ของออฟอะมีออฟอะไป 6 วันออฟยังพอมีเวลา แต่เตนิวเนี่ยสิ ทำงาน 2 วันเลย ไป 9 ใช่ไหมถึงดึกละ 10เขาก็ fan meet
เออ
11เขาก็ขึ้นไทยเฟส
เออ
คือ 11เขากลับเลย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับเพื่อนเลยครับ ก็ไม่เป็นไรคราวหน้านะเพื่อน
เขามีฝากเราช็อปไหมเขามีฝากเราช็อปบ้างไหม
เยอะครับ เยอะเลย เยอะเลยเขาฝากเยอะเลย ฝากเต็มไปหมดเลย ก็ เพื่อนซื้อให้แล้วนะเขาฝากซื้อตุ๊กตาโปเกมอนครับ
อ่
อ๋อจริงเห
อืม
า
รอ
ใช่ ไอเต้ฝาก เซเลบี้ไอนิวฝากมิวทู นั่นแหละครับ เออพวกพี่จะ
กระเป๋าเราเต็มไปด้วยของที่เขาฝากกันหมดเลยนะถ้างั้นเนี่ย
ก็ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้าง
ได้ครบหรือเปล่าครบหรือเปล่า
ได้แค่มิวทูของนิวครับ ของเตหาไม่เจอมันหมด
อ่ะเขารู้ยังคะ
มันโซดาวเออมันพูด
โซดาว
โซดา
โซดาวไปแล้ว
โซดาวโอเค
ขออีกทีนึงได้ไหมคะขออีกทีนึง
เออ
โซดาวไปแล้วครับ
อ๋อโอเคอ่ะแล้วเต้ไม่งอแงเหรอทีเนี้ยไม่ได้
เออเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปซื้อใหม่
อ่า
ก็รอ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 
โอเค เสียงมาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ